กินนม
อืม
นี่จ้าพี่น้องยายสิว่าให้ฟัง งัวนะคะ การเลี้ยงงัวเนาะ ยายก็ประสบการณ์นิดๆหน่อยๆการเลี้ยงงัวก็คือ เฮาให้เฮาผสมขามสายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบามันผสมบามันก็บ่งามเด้อแล้วก็เนื้อมันก็จะคือเก่า บัดนี้คือของยายนี่ตัวนี้โค้งแม่มันนี่ซาโลเล ซาโลเลบาดนี้ ยายเอาอัน แองกัสมาผสม พอพันธุ์แองกัสสีดำนี่มาผสม บาดนี้จะออกมาเป็นซาโลเลสีแดงพี่น้องนี่ตัวบักใหญ่หนึ่งนี่ นี่ นี่แม่นี่ให้ลูกงามแม่นี่ นี่นี่ นี่คือคือ คือแองกัสนี่แองกัสแดงนี่นี่ออกมาเป็นจังซี่ นี่ เป็นแล้วก็เป็นโค้งเนื้อ ให้เฮาผสมขามสายพันธุ์เฮาอย่าผสมอันสายพันธุ์เดียวบ่แม่นว่าซาโลเลผสมซาโลเลน่ะนะ ซาโลเลมาผสมแองกัสนี่แม่นี่นี่นี่ นี่เบิ่งนี่ อันนี้เราก็ดำนี่งามพร้อมนี่เนื้อมีแต่เนื้อ งัวสี่เดือน สี่เดือนกว่านี่ นี่งัวตัวนี้ นี่ ยังว่า ให้ผสมขามสายพันธุ์อย่าผสมขามอย่าผสมมันพันธุ์เดียวกัน นี่
เพิ่นไปหาแม่นะ
งามพร้อมตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่มาเบิ่งมาเบิ่งบามันบัดนี้ ตัวนี้คือซาโลเล่ตัวนี้คือซาโลเล่พอเราพอเรานี่แองกัส แองกัสนี่พอเรานี่แองกัสนี่นี่ ออกมาก็จะเป็นอย่างสีงามขนาด จุ๊บ เครื่องดำเดี๋ยวโตแล้วนี่ก็โอ้ยมีเนื้อ เพราะว่าแองกัสเป็นงัวพันธุ์เนื้อ ซาโลเล่ก็เป็นงัวพันธุ์เนื้อ ให้ผสมข้ามสายพันธุ์นี่จะออกมาอย่างสิ ข้ามสายพันธุ์ ถ้า ถ้าบามันถ้าบามันกับผสมแองกัสก็ได้คือกันผสมซาโลเล่ก็ได้คือกัน ผสมข้ามสายพันธุ์นะคะข้ามสายพันธุ์ เพราะว่าบามันก็เป็นโค้งเนาะคือคือตัวนั้นเป็นเป็นบามันตัวนั้นเป็นบามัน เท่ากับผสมซาโลเล่ก็ได้เพราะว่าบามันเป็นงัวโค้ง โค้งใหญ่โค้งใหญ่ บามันนะโค้งใหญ่แต่ว่าแองกัสนี่เป็นเจ้าเนื้อ กับซาโลเล่นี่เป็นเจ้าเนื้อ นี่อีนางนี่คือบามันนะคะนี่บามันโค้งแล้วจะใหญ่ บามันนี่โค้งใหญ่อยู่แล้วเนาะถ้าเราเอาซาโลเล่ผสม หรือว่าเอา อัน
แองกัสบ่
อันนั้นนะ ซาโลเล่มาผสมแล้วก็ มิดมาเตอร์นี่ มันก็จะเป็นเนื้อบาเนื้อกับโค้งใหญ่มาใส่กันมันก็จะใหญ่เฮียงใหญ่นะคะให้ผสมขามสายพันธุ์ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดมีงัวนะ จะไปผสมไปว่าบามันผสมบามันอย่าก็อย่าไปเฮ็ดเพราะว่ามันก็จะมีโค้งคือกัน มีแต่โค้งอะนะ ให้ผสม บิดมาเตอร์ ก็นี่ผสมบิดมาเตอร์ค่ะได้สี่เดือน สี่เดือนแล้วนี่ผสมบิดมาเตอร์สี่เดือนนี่ที่หนูยิ้มจูงนี่นะคะที่หนูยิ้มจูงนี่แล้วหู้ อีนั่งอันนี้แล้วหู้ แล้วหูแห้ง
ให้ให้ผสมเงื้องัวเนื้อเนาะยายเนาะ
ผสมงัวเนื้อ บีดมาเตอร์ผสมบีดมาเตอร์ตอนนี้ยายผสมบีดมาเตอร์สิออกมาแล้วสิออกมาแบบใดล่ะ แต่ว่าถ้าผสมบามันผสมบามันคือกันมันก็จะเป็นลูกจังสันลูกเราเลยมาเบิ่งลูกเรา นี่คือลูกเล่าค่ะนี่คือลูกเล่านี่ ได้สองปีเลยค่ะอีนางอันนี้ได้สองปี บัดนี้นี่แล้วเราผสมบามันมันก็จะเป็นอย่างสีก็จะเป็นคือแม่เราแหละสีคือแม่เรา
ตัวนี้เป็นลูกของแม่ข้าวยาวนี่
แม่เขายาวนี่ตัวนี้นี่อีนางยายอัน ยาย่านี่ยาย่านี่เป็นลูกของ
แม่ข้าวยาว
แม่เขายาวนี่นี่ก็งามพี่น้องก็งามคือกันแต่หมายถึงว่าถ้าเฮาผสมขามสายพันธุ์ก็แห่งสิงามกว่านี้นะคะ เอ้าขวัญตามาแต่ไหนนี่เอ้าขวัญตาของมาแต่ไหนนี่
<laughs> ขวัญตา
อ้าวลาดพาสนามมาเลยบาทนี้
ขวัญตาไปหาแม่ไหมลูก
โอ้ไปหาแม่หาแม่ไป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 
ออกออกออกไปหาแม่ไป
ไป เอ้า ไปพูด สัตว์ค่ะ เดี๋ยวก็ แต่ว่าแม่สาวนี่จะสมโตซะก่อนค่ะโค้มโตซะก่อนโค้มโค้มผู้บ่าวไทยบ้านซะก่อนถ้าเราขึ้นเนี่ยยายสิโค้มผู้บ่าวไทยบ้านซะก่อนแม่แรกนะคะ ต่อไปก็จังสิสมบิดมาเตอร์ใส่ เอาบิดมาเตอร์ใส่เอาอันซาโลเล่ใส่ มันจัง
อืม
โค้งใหญ่ก็มีเนื้อนำกัน จังว่าพาพี่น้องว่าอันถ้าเฮาเลี้ยงงัวเนาะเฮาก็เลี้ยงงัวบ้านๆอยู่แต่หมายถึงว่าเฮาก็ผสมขามสายพันธุ์เอานะคะให้มันพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นนะคะ มันพัฒนาสายพันธุ์ขึ้น เฮาก็งัวบ้านๆอยู่แต่ว่าถ้าเฮาพัฒนาสายพันธุ์มันสิงามขึ้น
ให้มันมี
เพราะว่าย่าเห็นผลมาแล้วเลยล่ะ
ให้มันมีทั้งโครงทั้งเนื้อบ่ยาย
มีทั้งโครงทั้งเนื้อ นี่คือจังซี่ นี่คือแนวนี้ นี่ นี่ ถ้าเฮาพัฒนาสายพันธุ์มันก็จะเป็นอยู่จังซี่ นี่ นี่คือแบงกัดแองกัดนี่มาผสม แองกัดมาผสมซาโลเล่นี่จะออกมาจังซี่นี่หน้าตาเรา นี่เนื้อหนังมีแต่เนื้อ ใหญ่โครงสร้างใหญ่ยาว แล้วก็แข้งขาใหญ่ นี่ นี่คือ แองกัดกับซาโลเล่ผสมกันจะออกมาแบบนี้ แม่เรานะ ก็เครื่องดำนี่งามขนาด เป็นแม่พันธุ์ได้สำบายเลย นั่น โอ้ย่างไปพุ่นละ